ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุดรพารวยนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่นๆนะครับ สำหรับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับสูตรเศรษฐีก็เข้าเลขท้ายสามตัวนะครับแปดสามเจ็ดนะครับ ส่วนสูตรที่หนึ่ง Ep หนึ่งนะครับ ก็ ออก รางวัลที่หนึ่งออกสองหกศูนย์สี่ห้าสามนะครับเลขท้ายหนึ่งหนึ่งนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม มาดูกัน วันที่ สิบหกสิงหาคมนะครับ วันพุธที่สิบหกสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแรมสิบห้าค่ำเดือนแปด สองหนนะครับ สำหรับแนวทางจากอุดรพารวย Ep หนึ่งนี้นะครับเป็นสูตรนะครับ ได้เลขเด่นสี่ชุดนะครับ ก็คือสอง แปด สอง สี่ แปด สี่และหนึ่ง เจ็ดนะครับสอง แปด สอง สี่ แปด สี่และหนึ่ง เจ็ด ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับมีสี่ สอง แปด สี่ สอง แปด สาม สอง สี่ สาม สอง สี่ เก้า แปด สี่ เก้า แปด สี่และสี่ หนึ่ง เจ็ดครับสี่ หนึ่ง เจ็ด ก็ ลองพิจารณาดูนะครับอยาก เอาเลขชุดไหนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมก็ลอง เสี่ยงทายดูนะครับชื่นชอบตัวไหนก็ ลอง นำไปซื้อดูนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับ นี่คือแนวทางจากอุดรพารวย Ep หนึ่งครับ วันพุธที่สิบหกสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับพบกันกันใหม่ครับในตอนต่อไปสำหรับ Ep หนึ่งนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ